สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพี่โอไข่คกกับ EAO บ้าบอคอแตก Channel นะคะ นี่นะคะพี่โออยู่ที่อุทยานฤาษีนารอดนะคะอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เดี๋ยวพี่โอพาไปชมรอบๆวัดรอบๆอุทยานกันค่ะ อันนี้พี่โอก็บูชาดอกไม้นะคะ ธูปเทียนหมากพลูนะคะ เพื่อจะไปไหว้พระแล้วก็ไปไหว้องค์พ่อแก่ค่ะ ป๊าป๊าเติมน้ำมันตะเกียงพระวันเกิด
ผมเกิดวันอะไร
ป๊าป๊าเกิดวันอาทิตย์ เออ
ต้องวนวนไหนด้านไหน
บนขวา อืม เอาไปไหว้พ่อแก่กันค่ะ พี่โอก็ได้ไหว้พ่อแก่แล้วก็ได้ปิดทองพ่อแก่แล้วนะคะ เดี๋ยวพี่โอจะพาชมความงาม ในวัดแล้วก็สถานที่ต่างๆภายในวัดนะคะ ก็ในด้านนี้ก็จะมีกุมารทองแล้วก็มีพ่อแก่นะคะ ให้ผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาในองค์พ่อแก่นะคะ ได้มากราบไหว้บูชาสักการะนะคะปิดทองค่ะ แล้วก็มีพระพิฆเนศด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมความงามแต่ว่าองค์องค์พ่อแก่ที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นองค์แรกของโลกเลยค่ะ ค่ะ ด้านหน้าก็จะมีเป็น เขาเรียกว่าพญานาคนะคะ เดี๋ยว พี่โออาจจะเรียกไม่ถูกนะคะ ใช่ มีทั้งหมดเก้าเศียรนะคะ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ เดี๋ยวพาชมข้างบนค่ะ พื้นกระเบื้องมันจะโปร่งนิดนึงก็เลยจะมีเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะคะ ค่ะ นะคะ เดี๋ยวแผนให้ชมเนาะ นี่ค่ะจะเป็นองค์พ่อแก่นะคะ บน ตักพ่อแก่นะคะ ก็จะมีบาตรนะคะ ใช่ ค่ะ ด้านข้างก็จะเป็นระฆังให้ตีนะคะท่านผู้ชม นี่พญานาคก็จะเป็นอย่างที่เห็น หางพญานาคจะอยู่ด้านหลังองค์พ่อแก่นะคะ นี่ บรรยากาศที่นี่ลมเย็นมากค่ะ ก็จะมีนี่ค่ะ เป็น เหมือนไม้เท้าอะค่ะ ของพ่อแก่นะคะ ค่ะ ค่ะ ส่วนด้านโซนด้านในอาคารนะคะ ก็จะเป็นรูปปั้นพ่อฤาษีพยัคฆ์ราชมุนีค่ะนี่ ค่ะ ก็จะเป็นรอยเท้าพระเดชพระคุณนะคะ ท่านพ่อพระฤาษีพยัคฆ์ราชมุนีนะคะท่านผู้ชม ค่ะ ก็จะมีรูปปั้นของท่านด้วย กับรูปปั้นพ่อแก่นะคะ เป็นพ่อแก่เป็นเสียงเสียงพญานาคด้วยนะคะ ต้นประหลัดขิกค่ะ เครื่องรางของขลังนะคะ ก็มี องค์นัทโบโบฮีหรือว่าเทพทันใจด้วยนะคะ ก็จะเป็นพ่อปู่ฤาษีนะคะ มีไม้ตะพดด้วยนะคะ อืม อาจจะมีแม่นางควักนะคะ อ่า อ่าต่อไปเขาบอกว่าขอเชิญเสี่ยงทายรูปคล้องทายความสำเร็จนะคะ แต่พี่โอขออธิษฐานและรูปคล้องนะคะ มือเปียกอีกแล้วอะ <laughs> ไม่นานเท่าไหร่อ่ะ ต้อง แห้วจริงวันนี้อ่ะ แห้ว รูปไม่ดังวันนี้ป๊าป๊า
เนี่ยที่เดียว
ดูป๊าป๊ารูป โอ้รูปแล้วไม่ดังเมื่อกี้มือเปียกเหงื่อเต็มเลยอ่ะ มือผมมีแต่เหงื่อ
นี่เป็นทองเหลือง
รูปอันนี้ไม่ดัง
อืม
ไม่ดังใช่ไหมป๊าป๊า
มันดังแต่มันดังไม่เยอะก็ต้องค่อยๆจัดวาง
อืม ป๊าป๊ารูปดังแล้วอะ ต้องรูปนานมากกว่าจะดัง ขอรูปใหม่อีกทีได้ไหมป๊าป๊า
อืม
ก็สมคำร่ำลือนะคะ สวยงามมากเลยนะคะท่านผู้ชม อ่า ค่ะด้านนี้ก็จะเป็นอ่าเท้ารูปปั้นท้าวเวสสุวรรณโนเนาะ ค่ะ มี แบบพี่โอก็เรียกไม่ถูกเนาะเขาเรียกว่ามีหลายโตนอ่ามีหลายท่านนะคะ มีหลายสี นะคะ ก็จะอยู่อ่า ด้านซ้ายมือขององค์พ่อแก่ค่ะ อ่านะคะ ภายในเสือ เสือที่อ้าปากนี่นะคะ ก็จะมี อักขระยันต์นะคะ ให้เรารอดข้ามไปตอนไปไหว้พ่อแก่ค่ะ จ้ะ ส่วนด้าน ขวามือของพ่อแก่นะคะ ก็จะมีรูปปั้น ฤาษีรูปปั้นพ่อแก่ด้วยนะคะจ้ะ ไม่ได้พูดจะเหมือนเบื้องหน้าด้านหน้านั้นก็จะเป็นค้องนะคะ ที่องค์ใบใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ ก็มีผู้ที่ศรัทธาในองค์พ่อแก่นะคะ มากราบไหว้บูชาท่านอยู่เรื่อยๆตลอดนะคะ ที่นี่อุทยานฤาษีนารอดนะคะอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยก็จะเปิดแปดโมงเช้านะคะ ปิดตอนห้าโมงเย็นนะคะ เปิดทุกวันนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นท่านพญานาคเก้าเศียรนะคะนาคปรกเนี่ยค่ะ มีช้างนะคะ พระพุทธรูปท้าวเวสสุวรรณโนนะคะ เทพเจ้าจีนนะคะ ก็จะมีองค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะท่านผู้ชมอ่า แต่ว่าก็จะมี นะคะ ศาล นะคะ แล้วก็ด้านในจะเป็นแม่ตะเคียนเดี๋ยวพี่โอพาไปชมค่ะ นะคะ จะเป็นกุมารเงินกุมารทองนะคะ มีแม่ตะเคียนนะคะ ดูจากข้าวของเครื่องใช้ นะคะ นะว่าท่านได้ให้โชคให้ลาภ กับผู้ที่มาขอท่าน ไม่ใช่น้อยเลยนะคะ นะคะ มีแม่ตะเคียนนะคะ หลายต้นเลยค่ะ แล้วก็มีที่เป็นเรือด้วยนะคะ เรือขุดจากไม้ตะเคียนทั้งต้นอายุกว่าสองร้อยปีนะคะ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าถือว่า อายุ อายุยืนนานมากนะคะ ให้ชมนะคะ สภาพ สภาพเรือนะคะ ยังคงความสวยงามมีการลง ลงลายนะคะ จะมีน้ำตกนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ นี่ก็จะเป็นองค์พระพรหมนะคะ พระพรหมสีหน้าเป็นพระพรหมองค์ใหญ่ค่ะ ฐานสูงเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่โอลาไปก่อนนะคะ แต่ก่อนจะจากกันไปเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามและกดรูปกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่โอไข่คกนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ